ลำดับธรรมเทศนามาแต่ทศพรกันเขา นักปราชญ์เจ้าสาธุการหิมพานต์กันกว้าง พราหมณ์เฒ่ากะลาวอ้าง ทานะขันบททีน้ำตาฮีหำออก นางยินโทกฮ้องไห้ เหตุว่าบ่เห็นสองสีแก่นไทย ได้พลัดพรากจากบุรี วันนาปะเบเนีย สีทนเท้า นางนาวสองอ่อนไปไกล สุดวิสัยหนทางไกลยาวโยชน์ เทพดาโปรดกุณายอมมักคาให้หดไป ฮอดเขาคีรีวงกต เจ้าก็ลาโลดปลดไว้ ยังเพศอันเป็นพญา มาบวชเป็นฤๅษีแผ่เมตตาและไมตรี ทุกค่ำเช้า บัดนี้มาฮอดเฒ่าผู้หนึ่งชื่อว่าสุยสักกะพราหมณ์ ตถาในกาละยามนั้นบรรพกษัตริย์เจ้าทั้งสี่พระองค์ ทรงนามมาวิเศษ คือเวสสันตราผู้มีมัทรีสีวรกัณหาสาลี อันเข้าไปอยู่ในเขาวงกตคีรีบัดนี้ จึงมาฮอดเฒ่าผู้หนึ่งชื่อว่าสุยสักกะพราหมณ์ ตนบ่งามถ่ายรูป ฮูปฮ้ายถ้อยโทโส ใจกระทำโกธาสาโหด ใจกิ่วโกรธปานผี บ้านมันแต่หัวทีแม่นเมืองพาราณสี เหตุบ่ดีไฟลวดไหม้ เฮือนมันเสี้ยงหมดอ้อยห้อย มันบ่มีเมียพางคาง เที่ยวมาเป็นลูกจ้างเขาก็บ่ว่าดี มันจึงหนีไปอยู่เมืองกะลิงคราช มีแต่สาดเฮียนหายห้องนอน บ่มีหมอนหมุนหัวจักสะนวย มีแต่เฮือนน้อยๆ ฝาแคบตอง มันก็เดินเที่ยวปองหากินกลางลาด ลางมื้อได้กินข้าวปาดและข้าวมัน มีรางวัลมันก็ขออันใดบ่ได้กินสั่งจักสิ่ง นอนทุกข์ยิ่งหัวใจ มันจึงเที่ยวหาเอาไม้เฮือนมาพาด ต่างว่าวาดเคหังยังมีเฮือนมันสี่เสาย่องแงง มันตกแต่งแล้ววันเดียวเขียวขึ้นค่ำจึงแล้ว เฒ่ากำแก้วจึงหาฟากมาปูดูฝาเฮือนมีสองสามด้าน เฒ่าหัวล้านจึงเศร้าแฮง มันจึงเฮ็ดดังแดงอยู่เก้าวาวเก้าวาว มันคึดหาวอยู่ในใจ เหลียวไปไกลอยู่ม่านม่าน อยู่ห่วมบ้านเขาหัวสัง ยังมีเฮือนมันสี่เสาย่องแงง มาน้อยขึ้นแกงห่างก็ไว แมวบักคำจำไอก็ซ้าย ป้ายคนนั่งก็เส มันจึงเฮ็ดเตเยเตเยลงมาแปลงใหม่ สับฝากใส่สองสามอาลา ตามตำมาลา ทุกข์ยาก เฒ่าขี้กากจึงเที่ยวเดินคอ ยังมีคำของหมอหนักได้สี่ลำ พี่จักจาเป็นเงินไทยได้ 800 คันเสียไปไว้เฮือนน้อย สัมผัสว่าบ่มีฝา มันก็ไปเที่ยวหา ฝากคำบ่ได้ จักเสียไปไว้หนแห่งทางใด ไว้ที่ใดก็ว่าเป็นปอง ไว้หน้าห้องหรือก็ว่ามีผี ไว้หน้าขี้หรือก็ว่ามันฮ้อน ไว้ก้อนเสาหรือก็ว่ามีไฟ จักเสียไปมูลหัวนอน หรือก็ย้านแต่โจรขโมย มาจกมาแง มันจึงยกไปฝากไว้ ดอมพ่อแม่นางอมิตตา ผู้ชื่อว่าพราหมณ์ทกขนคางหกปานป่าหญ้าคา พราหมณ์ก็ไปเที่ยวหา ขอกินอยู่จีใจจีใจ เพื่อว่าอยากได้มาเติมยังคำห้อยนั้น บั้นเฒ่าผู้ลำของฝากไว้นั้น มันก็เอาไปซื้อจ่ายจำหน่ายขายกินเสี้ยงหมด แห่งคำห้อยนั้น บั้นเฒ่าสุยสักกะพราหมณ์ มันไปของอขึ้นมาบ่ซ้า มาจดหาทำเอา ยังคำห้อยนั้น บั้นเฒ่าผู้รับของฝากเต็มที่ มันก็หาสังแทนบ่ได้ แต่นั้นบั้นเฒ่าบาปใบ้กิ้วโกดโกธาจากกำแข็งดาปอย แม่นว่าคำตังห้อย มึงเอาไปซื้อจ่ายขายกินดังลือ มึงจักเอามาแต่ทางใดให้แก่กูได้นี่จะน้อ บัดนี้เฒ่าจึงมาให้ลูกแก้วแก่นไทยเป็นเมียเหง้า แห่งบักสุยละนา อาทายะมันก็ถือเอาแล้ว ยังแขนนางแก้วอมิตตา ขัวขี้นี่ฟังฟ้าวไปสู่เจ้าเฮือนตนทุนวิตคาม ตามประเทศวาสีสูง มันก็อยู่ดอมนางอมิตตาผู้บรสุทธิ์ มันได้เฒ่าพิรุธมาเป็นผัว เหตุว่าสาติก่อนนั้น มันได้เอาดอกบัวบานฮับเหี่ยวมาบูชาพระเจ้าเมื่อยามค่ำ บุญน้อยต่ำได้ผัวเฒ่าพำสำเศร้า ทั้งแข้วขาวและตาเหลือก เจือกเผือกขี้แมงวัน ประมาณทอมะคันและมะกอก หมากพอกและเนากาล มันก็เอามาบัวระบัดตามบูรา นทุกคำเศร้า แต่นั่นบรรเทาพิพายมันก็บ่ายเอาแขนกอดหน้าคอนางน้อยเมียก็เว้าจ้อยจ้อยจ่าต่ออีลุงพาม บัดนี้มาจักจาตามแนวน้ำเสื้อซาดใบให้นักปราชญ์เจ้าทั้งหลายฟังเด้อ แม่พามนั่นชื่อว่าสาวจันทีผู้ดีจกกกจกกกพ่อพามนั่นชื่อว่าเถาปูรักหนาหักดังโมงสองแก้มโนเบืองละทอสองกำปั้นลุงอาพามนั่นชื่อว่าไอ้หวาป้าพามนั่นชื่อว่าสาวหวายเป็นเสื้อสายเถาพามดักด้านมหอเถาหัวล้านปิกกหมดทั้งหลายเนื้อหนังตายหนาลายคายยายแสนผู้ให้งมอยู่นำเขา มันก็มาปองเอาเมียแพงนุ่มเนาอายุเท่ายังพำได้สามสาวยังเราได้เมียสาวอายุ15นางละน้อยมาเกิดเดือนหกสาตะตกต่างเมืองไก่บ้านเท่าดักด้านเกิดเดือน12ลัคนานางบัวทองยุเมธลัคนาเท่าผีเพศนั่นอยู่ภายในดนซาตาโคนแบนยิงจึงได้กันเป็นคู่อยู่เทียมสองเมียมันได้15พวมเป็นสาวนมตุ่มเจ้าขาวงามงามไข่กามเนื้อเคียงหาบคิงบางมาได้เท่าตาฟางดักปก เท่าโศกได้เมียสาวแขวแห่งขาวแห่งหัวตายุกากซากกากซากมันอาปากจุบสมมือใบนมอยู่รูปไล่เท่าสร้างได้เมียดีดังบ่หนีจากแก้มนางกะหัวแย้มแย้มแล้วจ่าต่ออีลุงพามอยู่ทางสมนางงามนุ่มเหนาคางบำเบ้าคือผีเหม็นขี้ฟันทางขี้เขียวจูบบ่แล้วมันกับบ่มีวางผ้างัดคางมันจึงวางออกได้ยังยอมให้มันโจมมือใบนมอยู่บีบคั้น เมื่อนั้นบรรพามนมทั้งหลายที่สวาเขาก็มาเห็นของวัดบัวละบัดแห่งนางอมิตตาเป็นอันดีถ้าเล่นเตเขาก็เมียกำหาบนาบดายังเมียแห่งเขา ว่าดูลาสุทานทั้งหลายเอ้ยสูเนนี่แลมาประมาทดูแค้นแห่งกูทั้งหลายฝูงเป็นผัวสูนี่จะนอ ตั้งแต่นางอมิตตาหน้านุ่มกลัวสูมันยังมีคองวัดบัวละบัดยังผัวผู้เฒ่ากูจะป๋าตูเจ้าไปหาเอาเมียอันยังนุ่มยังน้อยคิงซึนสร้อยคือดังเขาตาพามนั่นแต่ดีๆแล้วเนาะ เมื่อนั้นบันเมียพามนุ่มทั้งหลายสุดตะวาเขาก็มาได้ยินคำปัวเขาปล่อยเขาด่าจะฆ่าและตีเขาก็มีคำติคนิ่งใจเดือดร้อนเหมือนดังเอาค้อนหนักมืนมาเตีย แต่อีกลากีเนีย พี่เพชรมาอยู่ห่วมบ้านเฮานี่โสดผัวเฮาจึงใส่โทษว่าเฮานี่ขี้ข้านกระทำของวัดบัวระบัดยังเขา เขาจึงจักจ๋าหนีจากเฮาเฮามาพร้อมกันไปป้อยไปด่าให้มันหนีจากบ้านแห่งเฮา เขาจากกันสันนี่แล้วอาหาติสันติก็มาดาเต็มทานเนืองนั้นปาหาติสันติพร้อมกันมาไลคาสันทหากล่าวคำแข็งดูเรื่องแห่งนางน้อยเบาเสียดสอยใส่ตาพามหาคำงามบ่ได้จับไม่คอนแลนมาตีว่าอีกะละกินีผีเพศมึงเอ้ยมึงสั่งมาได้ผัวผู้เฒ่า ข้างบำเบาคือผีมึงสั่งมาอดขันตีดอมมันอยู่ได้อันหนึ่งไอ้บ่าวบันไตมีคอยศอกใส่พ่อพันคิงข่าวจันรูปไล่ทัดดอกไม้ทั่วละเที่ยวเป็นดังหงกำปะกายนาลีขึ้นนางแท่นเป็นแม่นากลัวพระอินทร์สาวไทยไก่เห็นละ ย่อยองปากกะลาต้องโบหารเป็นลูกหลานผู้ยศใหญ่แต่งเครื่องไว้ว่าสมอมมึงกะว่าบ่เอา อันหนึ่งไอ้บ่าวบันเนื้อมีเงินคำพอมื่นหน้าใสซื่นสมเภาเราคิงงามยิงแงมต่างไก่แก้มเองสั้นผิววันดำกันเกตจบเพศพร้อมทั้งมวลน่าสมควรแก้มึงแล้วเขาก็แบกให้เรา ให้เงินคำอมมึงกะว่าบ่เอา อันหนึ่งไอ้บ่าวบ้านนอกมีข่อยซอกพอแสนหาคำแค้นบ่ได้เขาอยากได้อมมึงกะว่าบ่เอา ฝูงเขามีเมียสองคนสามคนเขาก็จนว่าป๋าเมียนี้ไปเป็นพ่อห้างทุกปากห่างสิ่งปัญหายามบันแต่งไว้ว่าสิได้มึงเป็นเมียเสียดายต่างมึงเด้อ มึงสั่งมาได้ผัวผู้เฒ่า เพิ่นผู้แบกให้เราให้เงินเนี่ยคำอมมึงกะว่าบ่เอากะยังว่าข่อยบ่เอา เดือนบ่ดีปีบ่สอบปีนี้ข่อยเพิ่งงูว่าจะเอาผัวหรือก็ว่าเป็นเคราะห์ให้มึงหากยับง่ายปัดไปไปมาว่าสตาขาดบ่แม่นแก่นสารกระทำการเฮือนการสารมึงผัดว่าบ่กวง มึงหากกะลาวอ้างคำสูงสุดขนาดบัดนี้มึงมาได้ผัวผู้เฒ่าหน้าหักตาคำนำใจกูเด้อดีใจกูเด้อแนงว่ามึงกั้นใจตายสาดีกว่ามึงเป็นคนซัวอยู่ได้แนงว่าเขาป่าไม่แล้วเดินเที่ยวหาแล้วแลขึ้นมาหาพ่อและแม่แห่งมึงเถอะ นอายังอันว่าผัวผู้นี้เถ่าหายิงนักหนาตาเบื้องหนึ่งบานอยู่หิบฮีหิบฮีตาเบื้องหนึ่งตีออกพันล้านพันล้านเนื้อหนังย่านปล่อยเด้งปุ่มเป่งทอให้ไพ่เมื่อมันไปมันก็กวยไปโตเละต้นเต้นงนเงินแกงไปมาเหม็นขี้ตาทอเก็ดเต้าเหม็นขี้แลปานน้ำเน่าพี่ตายเหตุสันใดมึงมาอ่านเป็นเมีย มันได้ มากลัวให้มันจมมือแม่นมอยู่ตีต้อยตีต้อยฝูงบ่าวน้อยก็ยังมีถมไป เหตุสันใดหรือว่าพ่อและแม่แห่งมึงหาผัวอันยังนุ่มยังน้อยคิงซึนซอยเสมอมึงบ่ได้จึงมาให้เป็นเมียพามเถาตาซอยเสาเพชรผีดีใจกูเด้อ นำใจกูเด้อ หรือว่าแต่ก่อนปุ่นหอยว่ามึงได้ด่ายังสมณพราหมณ์เจ้าฟูงผู้บริสุทธิ์จึงเห็นเป็นเส้นเวรกรรมลากรรมนำมาหอดเป็นบาปสอดแต่ภายหลังเป็นปะปังมาแต่เข้าเทิงมึงได้หัวขวนผู้เฒ่านั่งฟังธรรมเวลากรรมนำมาหอดนะมึงอ่านได้ผัวเฒ่ากอดซากิงมึงมาแต่ก่อนได้ให้พระพรสมานเทิงมึงได้เอาดอกบัวบานหับเหี่ยวมาบูชาพระเจ้าเมื่อยามค่ำบุญน้อยต่ำได้ผัวเฒ่าพัมซ้ำเศร้าทั้งแก้วขาวและตาเลือกเจือกเพือกขี่แมงบันประมาณทอมักท่านและมักกอกมากพอกและเนากา รเหตุสันใดมึงมาบัวละบัดตามบูราณทุกคำเศร้า แก่ผัวเฒ่าเอ็นจังอายังทุกขังทุกอันใดอันงูเห่าตัวทองงอนไถเอินคอเซินคอมาแต่ไก่ไก่เฮ็ดสละวกสละวกขลาดสับปกตีนสินขึ้นเสนอมอันนั้นก็บ่ทุกปานใด อาผัวเฒ่ากอดคิงนอนดันและนาอายังทุกขังทุกอันใดอันคนมาสักมาแทงด้วยหอกเหลาแหลมพอห้อยแหลมน้อยพอพันทุกอันนั้นก็บ่ปานหนวดพามแทง ยามมือแรงและมือเศร้าคางบำเบาคือผีดูบอดีสังจากสิ่งมากลัวตุกยิงดอมมันนันจาน อาทายานางอมิตตาก็บายเอาไม้ค้านทางหาบน้ำแห่งมันโล ทันตาห้องให้นี่เมื่อ แต่นั่นเท่าตาเบื่อนเห็นหลากมันเลยออกปากถามว่าดูลานางอมิตตาเอ้ยเจ้าเป็นสังทุกมือนางน้อยกูไปตักน้ำก็ยังบ่เป็นสังบัดมือนี้สังมาเฮ็ดหนาลาขึ้นมาสังมังยังมังยังไผว่าสังให้แกอีเจ้ากูนี่จะนอ สังมาเป็นที่เจ็บใส่ไหมใจยิงสิ่งสันใดจึงมาฮ้องไห้หลงไหลอาวรณ์มาเจ้ากูอีพีเตเดนางเอ้ยหรือว่าอีเจ้ากูนางน้อยกูไปหัวอาหากินมักว่าให้พี่บ้ากุมกอดสันติบเดนางเอ้ยหรือว่าอีเจ้ากูนางน้อยไปตักน้ำทางทา มีคนด่าให้เจ้าเจ็บใจสันติบเดนางเอ้ยหรือว่าอีเจ้ากูนางน้อยกูไปหัวสะอิกสะอ้อย ให้ผู้บ่าวสับน้อยตอกไล่ตะปูอีเจ้ากูลืออีนางกูลือ หรือว่าอีเจ้ากูนาง ไปจกโกนแมงบีงูขบตอดอีเจ้ากูลืออีนางกูลือหรือว่าอีเจ้ากูไปจกโกนนาง จกโกนไม่หรือว่าอีเจ้ากูนางน้อยกูไปจกโกนไม่สอดให้แมงงอดยัดไหลใส่มืออีเจ้ากูลืออีนางกูลือหรือว่าอีเจ้ากูไปตักน้ำพบปิงข้าวใหญ่คาบขาสติบเดนางเอ้ยหรือว่าอีเจ้ากูนางน้อยกูไปหัวอาหาเก็บมาพักใต้ตะลิงตะฟังให้ไม่ทังสันติบเดนางเอ้ยหรือว่าอีเจ้ากูไปจกกุนไม่เฮียให้แตนเตี้ยตอดหิมตาอีพีโคลากบ อีเจ้ากูเลยอีนางกูลือหรือว่าอีเจ้ากูไปเป็นสังมาที่เป็นที่เก็บใส่ไหมใจยิงสิงสันใดจึงมาฮ้องให้หลงไหลอาวรณ์มาเจ้ากูอีพีเตเดนางเอ้ย หรือว่าอีเจ้ากูไป อ่านได้ หรือว่าอีเจ้ากูเป็นจ่า จึงมาฮ้องให้หลงไหลอาวรณ์มาแต่กูอีพีเดเดนางเอ้ย แต่นั้นนางอมิตตาเลยบ่ปากเท่ากากซากแห่งเบียนถามสาวนงงามเลยดาปอยนางละน้อยมือตบปากดังโพโอปัดดิโทอีพีหามากุสิดาเบิดแหงให้มึงเศร้าสละนอ แต่นั่นเท่าดังแดงเหิงดาปอยจนว่าขี้มุกย่อยพานคงคางเก็บมานางตบปากเท่ากากซากดาเสียงแข็งดาเบิดแหงจนว่าสันสายว่าไผกับผู้ใดเฮ้อไผกับผู้ใดฝูงมาดามึงนั่นแม่นผู้เฒ่าหรือว่าผู้สาวผู้หัวขาวหรือว่าผู้ปล่อยเด้งผู้ปุ่มเป่งหรือว่าผู้แอวกอมมึงสังบ่มาซ้อมบัดเขามายืนใกล้มึงมาครัวให้มันเถียงตายแต่เดนางเอ้ย แต่นั้นนางอมิตตาอาหาจึงกล่าวว่าบ่นาบ่นาบักผ้าพากระดองหัวเมืองเอ้ยงูก็บ่ได้ขบได้ตอดแมงงอดก็บ่ได้ขบกูดอกนะมากูจักเล่าแต่เขาเว้าให้ท่านฟังเด้อเด้อเด้อ เด้ออิทธิโยยังมีเมียพามหนุ่มทั้งหลายเขาก็มาด่ากูยิงนักหนาตานยาซิโนเขาก็ว่าทานนี่เท่าหายยิงนักหนาดีแต่ป่ามันหนีก็จังแมนพร้อมทั้งมึงนั่นแหละนะ แต่นั่นเฒ่าใจดำบูฮ้อน มันตอบต้อนนะโดยพลันใจหุนหันโกรธขึง ตั้งหน้าด่าเสียงแข็ง ด่าเบิดแฮงจนสั่นสายว่าไผกับผู้ใดเหรอ พราหมณ์เหลือใจเลยฮ้องไห้สับเสียงใหญ่ฮ้องดังอยู่บีเบิ่มบีเบิ่ม แต่นั้นนางอมิตตาอาหาจึงกล่าวว่า ดูลาเฒ่าท่านสวยได้ แม่นว่าคนทั้งหลายฝูงมาดากูนั้นก็มีมากเหลือหลาย เต็มดอนทรายและฮ่มไม้ กูก็บ่จำจื่อหน้าเขาได้หมดสู่คนนั้นแทนดีลีนา มาจากกูว่าแต่ผู้ มากูจักเล่าแต่ผู้กูจื่อได้เคยเห็นหน้ากัน ให้ท่านฟังเด้อ เล่าก็เล่ามาเด้อนางเด้อ ฟังเอาเด้อฝูงมาดากูนั้น ก็บ่เฒ่าบ่แก่ผิวส่ำแม่ของกูพุ้นละนะ มันมาเห็นเสียงสู้ว่าสิเอาไปซ่อน ฟังเอาท่อนฝูงกูฮู้ซื่อ กูก็จำจื่อหน้าเขาไว้ก็บ่หลงดอกนา บักท่านสวยได้ อีหนึ่งนั้นชื่อว่าอีแม่ซัมมาแจ อีแม่ขาเข้าเมียง กกขาเคียงปานผีพุงเลีย มันก็เอี้ยเมียเอี้ยเนียเฮ็ดหน้าซุ่มบ่าวหนุ่ม เขาก็ว่าบ่ค่อยสอยบ่อยๆ สิ้นขาดคาง ย่างบาดกว้างป่าหนวดซุยซ้าย มีเลือลายยาวยิ่ง น้ำย่อยสิ่งสองข้าม กับทั้งอีขี้กักลามเอื้อเนื้อ เป็นเสือสาดของพราหมณ์ กับทั้งอีแม่แสนแวนแขนงอก ปากให้ออกปานผี มันมาเปิดสินเสนา มันเดินขาหาผัว เมื่อมันหัวข้างมันโง่ลงโค้ง กับทั้งอีแอวทรงสินเขิน ตามันเผินหาสู้ ปากบ่ฮู้คือดังผีสูน อีนั่นก็ให้อีเนือง กับทั้งอีจนจูศพเตื้อยเมื่อยเย้ยขี้มูกไหล เหลียวเบิ่งไกลคือทรงผีเป้า หยังกะแม่นสู้บักเฒ่าสู้เส้นคนนั้นแลนา กับทั้งอีคำเตินตามันเผินหาบ่าวพอห้าง ใหญ่ตับตางเลิงเหิง เพิ่มลายเพิงมาใส่สองแก้มไข่ตาโกน ต้นคอนมาดับป้อยเต่าน้อยทอแม่มือ กับทั้งอีขี้กะยื้ออายุที่โทษที่โทษทองอดโหดคือดังผีตาย เข้ามาสีนากับทั้งอีผีบ้าจิตบ่พอ หน้ามันงอทอซองกำปั้นขี้กักยันทั่วทั้งคิง บิ่งแพดำขาดซอยห้อยดูกไว้หาวแขน กับทั้งอีดักแงนมันมาแขนงาไม้ อีนั่นก็หายอีเนือง กับทั้งอีแม่ค้าข้าวสารมันทางหกเทือ ดอมบ่าวเฮือนน้อยปากจ่อยๆ เสียงจาง กับทั้งอีตาฟางหัวลานสมะแจะ มันอยู่หนทางแวะเข้าบ้านหัวมันลานบ่มีผม ป่านมยานมาใส่ถือค้อนไล่ตีกู อีนี่ก็แม่นสู้ฮ้างมึงหั้นแล้ว สู้เก่ามึงหั้นแล้วบักท่านสู้ ย กับทั้งอีข้าวเม่านุ่งสิ้นเก่าได้แสนปี ผัวมันตี คอกมันบ่ฮู้ มันมาอยู่ก้นกู กับทั้งอีพันลานตาเหลือก ยิ้มปากเมือกคุ้งคอ มันมายอตีนใส่หน้า ใจเซอซาทรงตาย กับทั้งอีนาลายหุงหิว ปากหยิกคิ้วทั้งหลับตาสั่ง มันก็มาเปิดหลังและเปิดหน้า ทั้งเปิดผ้าและขนมกู กับทั้งอีจุนจูพร้อมเรื่องห่างหาย อีนั่นมันแห่งสำหาว เมื่อมันเป็นสาวมันเลียนไล่ฟ้า อาปากกว้างได้สามกำ กับทั้งอีสูงขาวดำกำเติงออบเปาะ มันมานั่งยองเยาะเฮ็ดหน้าก้มแมว แตวแววแวว โอ้ ทั้งข้างบำมา งำปากแล้วมาสีหน้ากู จับไม้ถูแดกก้น หายพอกพลเหลือเกิน เตือนกันมาอยู่ท่า หมายสิฆ่าให้กูตาย บายก้อนหินแข้งใส่ ถืกหัวไหล่กูจนว่าพอง จนว่าน้ำตากูนองอาบหน้า เขาพร้อมกันมาไล่ฆ่ากูบ่จักแนว เสียงแซวแซวฮ้องด่าออกปากว่านางเอ้ย ดูลานางอมิตตา เหตุสันใดนมมึงสังมายานตนเตน หน่อยตีว่าผัวอินออยเจ้าเมื่อกลางคืน นมเป็นหมื่นกำเศร้าทั้งสองเต้าเล่ายันลง เขาก็ว่าให้กูแท้ดีหลีละนะ มาตาปิตโล อันว่าพ่อและแม่แห่งมึง หาผัวอันยังหนุ่มยังน้อย คิงซึนซอยเสมอมึงบ่ได้ จึงมาให้เป็นเมียพราหมณ์เฒ่า ตาซอยเศร้าเสียสี ดีใจกูเด้อ นำใจกูเด้อ จังซี่เขาก็ว่าให้กู โอ้ย บักผ้าพางกระดองหัวเมืองเอ้ย ดังลือ ดังลือมาเป็นทุกข์อยู่จิตใจ จิตใจ ขัวว่าได้ผีป่ามาเป็นผัวนี่จะน้อ อา ผีว่ามึงบ่ไปหาขายิงขาซ้าย ไม่แก่กูแท้ดังนั้น กูก็บ่กระทำจำเริญใจให้แก่ท่านได้พ่อยามแท้ดีหลี